ผมเบล สุพล พัวศิริลักษณ์ครับ ก็เป็นนักร้องอยู่ที่ GMM Grammy ครับ สังกัด Humbella แล้วก็เป็น DJ อยู่ที่ Chill FM 89 ครับ
กันต์ ชุนหวัตรครับ เรียนอยู่ที่สาธิตมศวประสานมิตรครับ อยู่มัธยมศึกษาปีที่ 5 ครับ
เต้ย จรินพร จุนเกียรติค่ะ รู้จักกับพี่ย้งอยู่แล้วค่ะ เสร็จแล้วทีนี้เขาก็มาชวน ว่าเออเนี่ยทำรายการท่องเที่ยวไหมอะไรเงี้ย
เป็นรายการท่องเที่ยวแบบที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน แล้วก็ทำอยู่ในช่อง Travel Channel ซึ่งเป็นช่องใหม่ของ True Vision นะครับ ตอนแรกก็กลัวๆก่อนที่จะออกเดินทางเพราะผมก็ค่อนข้างที่จะคุ้นเคยกับคน ต้องใช้เวลานิดนึงอ่ะ ก็เลยนัดกันคุยก่อนครับ ก็มีการทำเวิร์กช็อปมานั่งคุยกัน ก็พยายามจะ ทำลายกำแพงของทั้งตัวเองแล้วก็ของเต้ยของการให้ได้โดยเร็วที่สุดครับ เพราะว่าอยากจะให้แบบ ก่อนที่จะออกเดินทางอย่างน้อยก็มีความ สบายใจที่จะอยู่ร่วมกันในระดับหนึ่งแล้วค่อยไปทำความรู้จักกันระหว่างทางอะไรเงี้ย
พี่เบลเนี่ยเต้ยรู้จักจากการที่เขาเป็นศิลปินเป็นนักร้อง ซึ่งเต้ยชอบผลงานเขามาตั้งแต่ตั้งนานแล้วตั้งแต่ที่เขาเป็นวงพายคือเพลงแบบจากวันที่เธอไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เบลเป็นนักร้อง พี่เต้ยเป็นดารา เราต้องมาทำงานด้วยกันตอนแรกก็ จะไหวเปล่า เราก็เด็กกว่าเขาตั้งเยอะ
ก่อนวันที่จะไปก่อนที่รถจะมารับที่บ้านเต้ยคิดว่า คือกันเนี่ย แต่ว่ามันเป็นเด็กที่น่า จะคุยได้แบบอยู่แล้วอะไรเงี้ย ไม่ค่อยกลัวว่าจะเข้ากับกันไม่ได้เท่าไหร่
ก็น่ารักดีกันเป็นคนที่น่ารักและน่าถีบในเวลาเดียวกันครับ บางทีก็อยากจะตบกระโหลกมัน บางทีก็อยากจะถีบมันอยากจะไล่มันลงจากรถอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เพราะมันค่อนข้างที่จะกวนมาก แล้วก็แต่จริงๆก็รักมันนะ
กันชอบแบบมาเล่นด้วยอ่ะแบบซิมอะไรอย่างเงี้ยทุกครั้งที่มันเรียกซิมจะรู้สึกเอ็นดูมันมากอ่ะ
คือผมเรียกพี่เต้ยว่าซิมตั้งแต่วันนั้นเป็นวันที่ไปเขื่อนรัชประภา เป็นตอนเย็นที่ซิมอาบน้ำเสร็จแล้วแล้วก็ชี้หน้าตัวเองก็ถามว่าเนี่ยเหมือนซิมป่ะ ผมหันไปมองแบบ <laughs> เหมือน
เต้ยเป็นคนที่แบบว่าลุยมากเหมือนเป็นเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งอะ <laughs> เหมือนเป็นเด็กผู้ชายมาร่วมทริปอีกคนหนึ่งแล้วก็ มีความ ไอแบบที่เราคิดว่าแบบเขาจะค่อนข้างที่จะพูดน้อยหรือเงียบๆอะไรเงี้ยไม่มีเลยเพราะว่าทันทีที่เปิดประตูปิดประตูขึ้นรถมาปุ๊บเต้ยก็จะแบบเล่าโน่นเล่านี้ชีวิตเต้ยไปเจออะไรมาบ้างเหมือนเรารู้จักกันมานานเงี้ยค่อนข้างที่จะแบบ เปิดใจแล้วก็แบบเหมือนไม่มีกำแพงเลยครับ
พี่เบลครั้งแรกจะดูเป็นคนที่แบบเอ้ยอบอุ่นอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่อบอุ่นนะก็คือเหมือนแบบ พออยู่ไปเรื่อยๆก็จะเห็นอีกมุมอื่นของเขาคือจะเป็นคนที่แบบตลกอะแบบเป็นคน คิดอะไรแบบขำๆอ่ะคือเหมือนแบบเป็นคนแบบ จริงๆก็ติงตองอ่ะก็เลยเป็นที่มาของฉายาว่าแอปอุ่นคือแบบดูลุคภายนอกเขาดูแบบเป็นคนอบอุ่นอะไรเงี้ย
มีเหตุการณ์หนึ่งตอนนั้นเรานั่งเรือไปเที่ยวกันที่เกาะห้องครับ แล้วก็ระหว่างทางก็มีเกิดอาการปวดฉี่เกิดขึ้นมา ผมก็ตกใจมากที่แบบว่าเต้ย จรินพรนี่สามารถบอกว่าเฮ้ยรอแป๊บนึงแล้วก็กระโดดลงไปในน้ำเนี่ยเพื่อทำธุรกิจของเธอ <laughs> ให้เรียบร้อยแล้วก็กลับขึ้นมาบนเรือใหม่โดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น จุดนั้นทำให้ผมรู้สึกว่าโมเมนต์เนี้ยคือเราสนิทกันมากแล้วจริงๆอ่ะเพราะว่าถ้าคนไม่สนิทกันจริงๆขนาดนี้คงไม่กล้าทำพฤติกรรมอะไรแบบนี้ให้เห็นกันแน่นอนครับ
คน3คนใช้ชีวิตด้วยกันโดยที่แบบไม่ได้สนิทกันมาก่อน
อาจจะมีแบบอะไรที่ไม่เหมือนกัน
แต่ก็จะมีมุมมองอะไรของเขาที่น่าสนใจเวลาไปเที่ยวในสถานที่เดียวกันอะไรเงี้ย
ที่ท่องเที่ยวเจ๋งๆหลายที่ในเมืองไทย
จะไม่ใช่การที่ต้องมาเซตตลอดว่าเอ้ยอันนู้นอันนี้ต้องสวย
ก็มันเป็นรายการที่จริงอะค่ะอยากให้ดูกันน่าจะสนุก
มีครบทุกรสชาตินะครับในการท่องเที่ยวนะครับรวมถึงยังจะได้รู้จักผมเต้ยและก็กันมากยิ่งขึ้นมากกว่า ในรายการอื่นๆที่ทุกคนเคยเห็นแน่นอนครับ